ชินติ สัพพะรติธรรมรติชินาติ นะ โอกาสเป็นนิโตขมุ การจุดประสงค์ในเมียนศรัทธาแก่นักนวันสดับตระ ต้องขออภัยที่ใช้ภาษาท้องถิ่นเสรินเรา เพราะการประรภงานศพหลวงพ่อในวันนี้ เป็นการแสดงพระธรรมเทศนาวันแรกของการตั้งศพบำเพ็ญกุศล วันนี้อาตมาคืนธรรมะ มองไปข้างหน้าเห็นญาติโยมหลายหลายคนตรงนี้ก็คงจะ เข้าใจภาษาพระได้ดีทั้งสองอย่าง เกินโจเป็นนี่โตขมุ อาตมารู้สึกนึกเป็นเกียรติ แต่บานเลิงธรรมะไงอัตเนิมแต่รู้เอาจรูนสรกฏไงก็เดิม หมายความมรณภาพมาแล้วสองคืนก็ตาม แต่การจะนำนิมนต์พระมาทำหน้าที่แสดงพระธรรมเทศนา คืนนี้ก็เป็นคืนแรก และก็ได้อาตมาเป็นผู้มาแสดงธรรมเทศนาตรงนี้ในวันนี้ รู้สึกนึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็ต้องขออภัย บางคำบางครั้งบางวรรคบางตอน อาจจะใช้เป็นภาษาท้องถิ่นเสาะเยบอนแตรเสาะเจนเป็นไงเนี่ย ใหญ่ภาษาเสาะเย อันนี้ที่บนคอยรู้ใหญ่เรื่องรู้ ไม่รู้กี่วันกี่เดือนกี่ปีจะได้เทศงานศพพระสักทีนานๆปีจะได้มีครั้งหนึ่ง แต่โยมบางคน ที่ไปร่วมบำเพ็ญกุศลงานต่างๆแต่ละเดือนแต่ละปีหลายครั้งหลายทีจนวันนี้ อยากที่จะมีโอกาสได้ไปทำบุญงานศพของพระ เพราะถ้าพระท่านไม่ค่อยจะอยู่ จนถึงเวลามรณภาพเหมือนหลวงพ่อจรูญวันนี้ วันนี้นับว่าเป็นเกียรติของคุ้มเขตวัดชันเพลเป็นอย่างดี กว่าจะถึงวันฌาปนกิจศพของหลวงพ่อ เราก็ได้มาเป็นเจ้าภาพถวายพระสวดถวายพระเทศน์ หลายครั้งหลายเวลาหลายวันและก็หลายคน อาตมาจึงขอประมวลรวบรัดตัดความให้สั้นเข้า การเป็นพระผู้มรณภาพในวันนี้เรามีโอกาสดีที่จะมาฟังที่จะมาแสดง ที่จะมากล่าวที่มาปรารภ โดยย่อพอสังเกตสั้นๆความจริงเรื่องความเป็นพระเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของชาวพุทธทุกคน คืนนี้ทั้งคืนให้โอกาสให้เวลา คงจะนำความเป็นพระของพระคุณท่านมาจารณัย ให้ผู้ศรัทธาได้เลื่อมใสเข้าใจ ลึกซึ้งเข้าไปกว่านี้อีกได้เยอะ แต่อันเวลาจำกัด มีทั้งเทศน์มีทั้งสวด ต่อท้ายในเวลาเดียวกันก็คงจะเวลานั้นไม่มากนัก จึงขอรวบเรื่องรวบรัดตัดใจความมาพูดเรื่องพระให้สั้นๆที่จริงเรื่องโลกน่าจะใหญ่เจริญจริงนี่ เพราะโอยพระพงโยมจะนอนชนเจริญกุศลเจริญเรื่องใหญ่ดอลโล บ่มเชื่อล่วงครุนเมื่อกี้บ่มโลไว้บัดสันครุนเมื่อตันครุนลงตะวัด ก่อนเราเพลิงมันเศร้าสะดวกสบาย อบอลติดมันเศร้าคือดัล ตลอดเวลามันกี่กบยองกบเนี่ยคือโล ก็เคยเจอก็ได้เคยใหญ่ดัลโลแต่หน่อยโลไว้ก็ไม่ตันเพลงไม่ยอม หาเศร้ามันสงบ โลไว้เพลงโง่เศร้าเสวตเพชรไฟมันจรด แต่เพราะจังไงเนี่ยเยรือโลวันเจริญแต่มันโยเจริญนะ นี่แค่บุญสถานภาพของพระสงฆ์ทุกองค์ที่บวชในทางพระพุทธศาสนา ประมวลให้สั้นย่อให้ สะดวกในเวลา การอยู่ในสถานภาพของท่านที่เรามาทำบุญบำเพ็ญกุศลให้แก่ท่านในวันนี้ อย่างน้อยในสถานภาพ ของพระสงฆ์ทุกองค์ที่บวชในทางพุทธศาสนา จนถึงเวลานี้ได้พระสี่อย่าง บานบุญประการ มวย โล เกิดศาสนาทายาทกันพระพุทธศาสนา ปีร โล เกิดจิตตัวแทนกันพระรัตนตรัย ไว้ เราเกิดศูนย์รวมคนชาวพุทธ ศูนย์รวมจิตใจของคนทั่วไป เป็นส่วนใหญ่จะชาวพุทธชาวอะไรก็แล้วแต่มักจะ มีจิตใจนึกคิดถึง สูงสุดในชีวิตของมนุษย์ทุกคนของใจชาวพุทธก็คือพระ สุดท้ายพระสงฆ์ก็เป็นนาบุญของโลก อย่างนี้ประมวลหัวข้อพอบานสิกระไดเลิกหมดแสดงตามเวลาไกลๆโบนอย่าง บายมศาสนาทายาทกันกี่ก็เมนกดปรคนเสร เมนตุปนเมนประเดเมนกดก็เกิดคนภาษา มีลูกแต่บ้านมีหลานแต่เมือง มีลูกหญิงสืบสายมีลูกชายสืบสกุล แต่ที่สร้างศาสนาทายาทในทางครอบครัว หรือในทางวงศกุลหรือในทางหมู่บ้านในทางประเทศชาติ แต่พระพุทธองค์ทรงให้พระสงฆ์เนี่ยเป็นทายาทอันสำคัญยิ่ง เพราะศาสนาของพระองค์จะเจริญรุ่งเรือง เป็นที่ปรากฏแก่สายตาผู้มีศรัทธาก็คือพระสงฆ์สืบเนื่องสืบทอด หรือสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ถ้าไม่มีพระสงฆ์ ก็คงจะไม่มีศาสนทายาทกับพระพุทธศาสนาใกล้ชิดอย่างนี้ ปัจจุบันเมียนเปรียบสมัยมวยพระเจ้าปัสเสนที่คือพระเจ้า อโศกมหาราช คือศรัทธาในทางพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้สร้างเจดีย์ 84,000 องค์ถ้าจำไม่ผิดในตำรา ลงทุนลงแรงเสียเงินเสียทองไปหลายโกฏภาษาโบราณเขาใช้คำว่าโกฏเขาไม่ใช้คำว่า100 ล้าน10 ล้าน20 ล้าน ก็เลยกราบทูลถามพระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์ หม่อมฉันลงทุนไปเยอะ สร้างเจดีย์ เพื่อเป็นพุทธบูชาก็หลายที่หลายองค์หรือหลาย เจดีย์ว่าเถอะ จะนับว่าเป็นญาติของพระพุทธศาสนาได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสต่อไว้อย่างเลยมหาบพิตร การสร้างวัตถุสิ่งของต่างๆที่อยู่ในพระพุทธศาสนาก็ดีอยู่ที่ไหนก็ตาม จะยังไม่นับว่าเป็นทายาทของศาสนา ถ้าอยากจะเป็นทายาทของพุทธศาสนาใกล้ชิดสำคัญที่สุดก็คือการบวช จะเป็นบวชตัวเองก็ได้จะเป็นบวชลูกบวชหลาน หญิงก็ได้ชายก็ดี ถ้าเป็นผู้ชายก็บวชเป็นพระภิกษุ ถ้าเป็นผู้หญิงก็บวชเป็นภิกษุณี พอฟังพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เกิดศรัทธาเลื่อมใสก็ให้ลูกชายลูกสาวบวชเป็นพระ เพราะฉะนั้นโยมลองคิดอีกสักนิดว่าการบวชเป็นพระมันเป็นศาสนาทายาทอย่างไร ทั้งตัวผู้บวชเอง ก็ใกล้ชิดกับวัดกับพระรัตนตรัยกับขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี พ่อแม่พี่น้องญาติใกล้ชิด ที่ลูก หรือพี่หรือน้องหรือญาติใกล้ชิดไปบวชในทางพระพุทธศาสนามีโอกาสได้ไปบ่อย โยมคลาพอรู้โบโกกะลอโบ เสียโลดอกไงตะวัดไงเดือขาดดับไง พอโกนเสะตะก็ปัดตะเลยเสะตะก็เคยไปเสะตะโลเสะตะแม่ของ ที่พูดตรงนี้ไม่ได้ว่าประชดคือทำให้ผู้คนคนนั้นเกิดศรัทธาใคร่ชิดสนิทสนมวัดว่าคุ้นเคย วันตกเคยคุยเคยเอง จุดนัดพบที่สำคัญที่สุดสมัยโบราณมักจะถามกันว่า เฮน่าพระพุทธไอ้ซ้ำขึ้น ไอ้พ่อตัวตะวัดตะว่าแม่มท่าแต่พ่อตัวเมื่อนั่งหนอ แม่มท่าพ่อตัวเที่ยวเด็ดสิโกเทกแม่กุมท่าแม่ท่าพ่อตะวัดตะว่า มันสิ่งที่เป็นส่วนรวม คนศรัทธาเลื่อมใสไปที่ไหนเมื่อไรก็ได้เจอกัน ใครจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไรก็ไม่ต้องถามใคร แต่ถามพระก็ได้ถามคนที่ไปวัดก็ได้ คนที่มาวัดเนี่ยเป็นคนที่ได้เปรียบกว่าคนที่ไม่มา ได้รู้จักขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีเช่นอย่างวันนี้ โยมก็ได้รู้แล้วว่าที่จริงบ้านชั้นเพเนี่ยได้เปรียบกว่าวัดอื่นๆ เพราะมีพระมรณภาพไปหลายองค์ ถ้าอาตมาจำไม่ผิดที่เคยมาเทศงานศพของพระณที่นี่แต่ไม่ใช่ศาลาหลังนี้แต่เป็นที่วัดชั้นเพลอย่างนี้ หลายองค์หลายครั้ง วันนี้ก็ได้รับเกียรติอีกเหมือนกันแต่รู้สึกจะลำบากกว่าเมื่อสมัยก่อน สมัยก่อนตอนนั้นยังเป็นหนุ่ม สติปัญญาเสียงเทศนาก็พอฟังได้ บัดนี้อายุก็เยอะสังขารร่างกายก็ไม่ค่อยจะ เคลื่อนไหวได้สะดวก อาจจะทำให้การแสดงพระธรรมเทศนาครั้งนี้ อาจจะไม่ ดีเท่าที่ควรได้เท่าครั้งก่อนก็เป็นได้ แต่โยมให้เกียรติอาตมาก็ไม่รู้จะว่าไง พระ ที่เป็นรองเจ้าวาดในที่นี้ไปถึงที่วัดอาตมาก็อาราธนาให้ประเทศ งานศพของหลวงตาจรูญ ผู้มรณภาพในเจ็ดวันที่สี่คือวันอาทิตย์วันนี้ อาตมาก็รู้สึกนึกภูมิใจแต่ก็นึกไม่สบายใจไปอย่างหนึ่งเพราะสังขารร่างกายชีวิตจิตใจความคิดความเคลื่อนไหวของอิริยาบถไม่เหมือนก่อน ตั้งไรก็ดีมาในวันนี้พูดถึงเรื่องพระ อันดับแรกเป็นศาสนทายาทก็คือทำให้คนอื่นที่ใกล้ชิดกับพระสงฆ์องค์นั้นได้มาเยี่ยมเยียน พบปะเจอรู้จักขนบธรรมเนียมวัฒนประเพณีเห็นคนนี้ไปเห็นคนมา เห็นคนนั้นศรัทธาเห็นคนนั้นไปช่วยเหลืออันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดทำให้เราใกล้ชิดกับวัดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็มีเช่นอย่างวันนี้ เป็นโยมที่ใกล้ชิดกับวัด เขียนจัดสันทัดในกรณีกิจกรรมต่างๆบรรลุสุรคตเราบ้านตะโรมีเพราะบ้านเคย เห็นไหมอย่างน้อยบ้านมันนี้ปีอย่างหนึ่งได้หน้าสองได้ตา หน้านี้มีสองหน้าหนึ่งหน้านอก สองหน้าในหน้านอกโยมจะไปวัดไม่มีใครอยู่จูแล้วถึงเวลาก็ออกมาไม่มีมีแต่ดูหน้าของตัวเองก่อนว่าเป็นไงสุดพอจะไปได้ไหมอันนี้มาจะไม่อยากจะพูดตรงนี้ให้มากต้อง ไปเจ้าโมอัตเนบานมุก็มุข้างกล่าว บานแม่มุก็โลกเถอะ เบี่ยงจานบานมุในโนเตอร์ตรัตเนียบานมุในโนเตอร์อ้อยตีนสองธรรม บานมุในโนเตอร์บานอ้อยตู้บูเจียเปรีย บานมุในโนเตอร์อ้อยทูอ้อยเคารพศพ แก้โมวัที่บานความรู้ความเข้าใจได้หน้าที่ด้วยหน้านอกด้วยหน้านอกบอกความงาม หน้าในบอกความดีหน้าที่บอกความสามารถประชาการทั้งไอ้ทุกอย่าง ว่าจะเมื่อมัน รับผิดชอบต่อหน้าที่ไหม มีความคุ้นเคยไว้ใจอะไรได้บ้างไหมพอจะ เรียกพอจะใช้พอจะอาศัยพอจะพึ่ง เมื่อมาวัดนี้เป็นมนุษย์ที่ เธออันนี้กติชายเบ็ดขัดใจจะบ้า เกิดโอ้ยก็สเกิลขเนี่ยดอกบอดเราเวโอ้ยโนแค่ตร ก็งานเอาขึ้นแต่วัดตุกุยตรงานไว้เลยถ้าก็กลุ่ม เศร้าสรุตรงพยาบาลทนหนองโรเกียทนในบ้านหมดชีวิตนึกสนะหาเกิดเมนเนชายคือตะวัตวา อันนี้พูดถึงเรื่องศาสนาทายาทของพระสงฆ์ทุกองค์ที่บวชในทางพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะบวชน้อยบวชมากหรือบวชตลอดชีวิตเหมือนหลวงพ่อผู้มรณภาพก็ตาม จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในทางพระพุทธศาสนาคือมีทายาทสืบสาน วัฒนธรรมประเพณีและ รู้จักการปฏิบัติกิจวัตรของพระสงฆ์ที่พระพุทธองค์ในมอบหมายในโมยของเดิม ปีก็ตัวแทนพระรัตนตรัย รัตนตรัยเมียนใบเมียนพระพุทธเมียนพระธรรมเมียนพระสงฆ์ เป่าเมียนพระสงฆ์พระพุทธก็ถวายมันบานพระองค์ทรงเสด็จดับขันปรินิพพานไปนานแล้วใครจะรับผิดชอบช่วยเหลือเป็นตัวแทนของพระรัตนตรัยก็มีพระสงฆ์เท่านั้น อย่างน้อยๆโลอัตโยจรูน บวชจันเป็นมันก็รู้ตามมวยตามเมียนให้มวย เมียนลาเมียนเราจูนฟอร์เวิร์ด แต่มาก่อนมุนโจภาษาธรรมประกาศเลย อย่างในประกาศที่ตะวันประกาศแต่โยม ราเมียนเปรมบานเปรคลาเจตมากใจบานมาภาษา ไม่มีใครตอบสักคำเลยจนถึงบัดนี้ไม่มีบอกหลวงพ่อว่าหนูมีสามีอยู่คนหนึ่งไม่เคยทำอะไรเลยหลวงตาอยากได้ยืมไปเถอะ2 ปีอย่างนี้ไม่มี ประกาศเลยกิจใจเลยบู๊เปี่ยมก็รู้ เมื่อบนองระงองบรณะตึงอับใจก็รู้มันกรบ ปัสมัยโทรศัพท์ไปสมกูลไฟไปเดิมนี่รถขัดเวลาเสื่อมบันโลนี่นังดอกบันโลเราขายแต่เดิน แต่ต้องจันเพ่นเลยเนี่ยแม้ราคาพระราคาภาษีในสายตาสังคม เราปกติสตุงเสรเจ้าเสราหาตามเพลาก็เป๊ะแต่มานึกเรารู้เต้ เราแต่แม่บนวะบอมนึกเรารู้เพราะเจ้า เราเอาจรูนเป็นหนึ่งในพระสงฆ์ทุกองค์ในพุทธจักรและในพุทธศาสนาสู้สละเวลา จนกระทั่ง ชีวิตหาไม่อย่างไม่เสียดายแต่โยมนางคลาบ้านได้รู้แต่ ปอตะบุวันตันไต เกิดกลุ่มเศร้าเจียมเกิดรามเกิดมือดูแล เสาเต้าก็มีก็เป๊ะเราจึงเป็นที่น่ายกย่องเชิดบูชาในวันที่เป็นอย่างยิ่ง เป็นพระสงฆ์ที่เป็นศาสนทายาทหรือเป็นตัวแทนของพระรัตนตรัยอย่างน้อยท่านก็เป็นพระให้เรากราบ เป็นพระให้เราไหว้เป็นพระได้พึ่งอาศัยเป็นพระได้อยู่เฝ้าวัดเป็นพระให้ไม่ขาดจากวัด ของเราที่นี่นี่ประกาศที่พีก็ตัวแทนพระรัตนตรัย ในประกาศที่ไว้ เปิด ที่พึ่งของชาวพุทธ โยมงึดมุนที่ตอนอตเนม โยโลเกิดที่พึ่งทางจิต เกิดไว้มันเสามันสวาดพระตเวทชานึกดอลมุนเก็บก็คือโลในตัวเปล่าก็เดิม เสรีก็โล ปเจ้าโลนี่เป็นพระสงฆ์ที่ในพระพุทธศาสนา ทำให้จิตใจของชาวพุทธเกิดศรัทธาที่พึ่งทางใจ เกิดสุนรมมันทานาเนตรกเจีย เย่ได้โลเย่ดาเวเล่ได้รถจนเพศอยู่ใจแต่พี่นาบุรุษเลย ต้องแสดงออยความร่วมมือให้เกียรติให้ความสำคัญมาร่วมบำเพ็ญกุศลทำบุญทุกคนตั้งแต่ก่อนหลวงพ่อจะมรณภาพ งานก่อนงานองค์ไหนก็ตาม ที่มาอยู่ที่นี่ชาวบ้านวัดชั้นเพลเริ่มใช้สถานีจนพระท่านเสียสละมรณภาพ นิยมบนเราเนี่ยปองโลอสองเอานาบานโมงงานสำคัญเราจูนจันเป็นเตรเราไม่กำลังจัด เรื่องกิจการเทวลอยโลกน้องน้องบ้านในสองดอโลก็เป็นของมือก็พลันจะพิขู เราเป็นกำลังกาย บ้านจึงหันชั้นไปโยมถวายตลอดเวลาบ้านกำลังจัด เนี่ยคลาไปเดิมกึดแต่งเสมุนเราก็เลอะ พอแล้วก็โยมทวนกว่าโลเจียยิงเงาก็ไปเจ้าเมียนโยมเมียนจัดสถานเราไปเนี่ยมาลงทุนมาเสียสละมาเมียนเมียนพระนกิเทวลอยเราไปแล้วก็ นั่นเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายภูมิใจในวัดของเราไม่เคยมีสิ่งที่ขาดเหลือสิ่งนั้นก็คือพระ เราเจ้างานให้เราเอาจรุนชนมวยในช่วยงานพระศาสนาเนื่องวัดมวาเจริญดำ ถึงจะไม่วิเศษวิโสเหมือนพระเกจิอาจารย์พระนักดังหลายคนหลายองค์ก็ตามท่านก็ยังเป็นพระให้เราพึ่งพาอาศัยไม่ว่าจะขาดเหลือสิ่งใดพอจะพึ่งพาอาศัยก็ต้องหาท่านได้ตลอดอย่างน้อยก็บ้านเคยรู้ แต่เคยรู้คงนอนบอนแต่เคยรู้ซึ่ง มันเศร้าสรูลแต่เคยรู้ก็พุ่งเคราะห์แต่ห้องน้ำแต่ก็เคยรู้ก็พุ่งชันอย่างนี้เป็นต้นเป็นที่พึ่งทางใจถ้าจะพิจารณาให้หมดโยมพึ่งพระในทางใจมีอะไรบ้างก็คงจะไม่มีเวลาพอที่จะพิจารณาให้หมดก็เอาง่ายๆคือนอกจากเป็นศาสนทายาท และก็เป็นตัวแทนพระรัตนตรัยแล้วเป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธ ได้เขาใบ เขาบนเป็นแสดงบนกันโยม โยมเธอบนกรบดองหรือว่าอะไรยังต้องการมันขวักขาดน้ำน้องรู้สอง รู้สองครบองในคงเบตบาเตร ปุงร้อนของโซดก็คอยปุงรอกำลังนั่ง ช่วยดูแลช่วยดูโยมประกอบพิธีตอนนี้ก็ดีท่านจะมาเป็นพระได้อยู่ตรงนี้ก็เพราะพระนั่นแหละ ช่วยให้ท่านเป็นพระมา จะหมายความว่าสังฆกรรมทุกอย่างที่มีในพระพุทธศาสนา ถ้าพระสงฆ์ไม่ครบองค์กำหนดกิจกรรมเหล่านั้นคงไม่สำเร็จรุ่งในการโบกใจ อุปชาแม่ประมาณเอาโบกบาทบ่มก็รู้สองครบองค์ของอัตวา แม่คู่สวดแม่นเก่งลาชำนาญบทบาลีสวดกี่ครั้งกี่ทีก็บทก็เลยบทให้เป็นพระไปได้ ถ้าไม่มีพระนั่งหัตถบาทครบองค์กำหนดตามประเทศปัจฉิมประเทศคือประเทศไทยอย่างน้อยก็5 รูปขึ้นไป พอเจ้าพงโลทรงกรมองในบานเป็นแนวรูปแรกจะนอนอะไรวัดจันทร์เป็นตุ้มแทนประมาณสร้างวัดประมาณละเอียดประมาณเมื่อประมาณแสนเบอร์โรพระเบอร์โรโลมาก็เกิดวัดเอ๋ย วัดร่างเคยเมียนจันเป็นมันเคยเมียนแต่เกิดอ้อยวันมันเมียนก็เพราะเมียนโลมันเคยขาดสายมันเคยเมียนขาดระยะโลมันเคยเมียนขาดเวดอย่างน้อยๆก็มองเพียนองต่อตัวเรื่อยๆแล้วเอาจรูน30ปีจงประสา โดยเกิดแสดงบนกันโยมบนแต่จนโลกไงเนี่ยก็เพราะเราเกิดเคยสำคัญความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาทั้งที่รู้ ใครก็เมียนไป เราก็เป็นบอลโบในยิ่งเกียรติทั้งออกเผาที่หลายก็เกิดแต่ อะไร เกิดศูนย์รวมใจของชาวพุทธ และก็เป็นนาบุญของโลก เราก็ชีวิตเราก็ใช้บอลยังที่เมืองที่บ้านบรมคเนียเธอบอล เกิดเจ้าภาพถวายอาหารเพลแก่พระสงฆ์ทุกองค์ที่มางานเป็นเจ้าภาพถวายทรงพระสวด เป็นเจ้าภาพถวายกันเทศพระเทศอันนี้เป็นต้นญาติโยมก็มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเพราะเป็นศูนย์รวมโยมมันเคยคิดแต่ เคยคิดแต่โลกนี่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตจิตใจของเราท่านโดยทั่วไปจนกว่าเราจะมีงานหาพระมาได้จะจึงรู้สึก แต่ตอนไหนระบาดนาโลเฮระบาดนาชาวบ้านตามใจในยังต้องการยิ่งมันเศร้าหรือไม่เคยเนี่ย แกงจืดจึงจะรู้คุณของเครือ แล้วกัดเสื้อจึงจะรู้คุณของแมว บาแกงมันจืดก็ไม่ต้องเมลราคา จะดับปะสลาสามก็ลาฮะเมลตราโยใจได้เสวเด อ๋อปะเดโพโหบาน หนูไม่กัดเสื้อก็ไม่รู้ว่าคุณของหนูมีคุณอย่างไร จะนึกกระโดดกัดคอกัดเอาเสด็จบันรูปไม่หมดรู้ก็ใจกีเนี่ยกตีบอยโนรู้คือโยมเจมเสหตีโนบาน มันเศร้ากัดมันเศร้าแห้งมันเศร้าแม่มันเศร้ากับบุกเล็กกันจัดอันตราย เสด็จมันในกุนกันเมววัดได้ยังเนี่ยวัดมันเคยเมียนโลกบอดมันเคยบานร่าง มันคว้าโกดโลนะมองโนตลอดยังสบายดีจนขณะไหนที่พระไม่มีหาไม่ได้ไปยืมใครก็ไม่ได้ไปนิมนต์จากไหนก็ไม่ได้แสดงว่าที่เกิดโอยาโลเวนินนาปีไม้โลโลราคาเนโยม ไม่ราคาพระราคาภาษีในสายตาสังคม ก่อนนี้ก็อยากจะทำบุญบรรพบุรุษปู่ย่าตายายผู้วายชนปีใหม่ครั้งนี้แต่ละทีละคนจะทำบุญอุทิศกุศลให้ท่าน มนโลกมดา บางที่สวดมนต์เป็นสิริมงคลลงประเทศ ที่เชียงโจรมชนำถวยมาชนำเมียนมานอง บานเธอบนหนึ่งกี่พองไอ้บ้านก็สิริมงคลโจรชนำถวยเอารั้วเจียเจียบ้านทำไมถวยโอ สิ่งที่สำคัญที่สุด กันยังขึ้นบนโรบุญระบงโปรยโรโล เราเจ้าโลวัดจันเป็นแม่นเราจรูนเป็นองค์หนึ่งเคยช่วยเหลือเราตั้งแต่สมัยไหนจนถึงบัดนี้ท่านก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับสร้างไซกเดก็คือเกิดเอายืคือดอกไซกเดเจียนยืนมัดปึ้งโมตลอดไปเรียวัดนี้ได้แล้วบ้านปะเนี่ยก็เพราะเป็นโลกพระเจ้าโลกก็มีส่วนมวยช่วยสังคมช่วยศาสนาช่วยวัดช่วยวัดช่วยสงฆ์ช่วยประเทศชาติพระเจ้าไงนี่โลกสุรกตเลยใจยังหมดแสดงความไว้อะไร ด้วยการยื่นความจำนงประสงค์เป็นเจ้าภาพไม่ใช่เจ้าภาพเฉพาะถวายซองเจ้าภาพสดับธรรมเทศนามีความรู้สึกนึกภูมิใจไตรอ่อนอกุศลสกเดเจีย บ้านหมอยเกียรติศพบ้านบปรบธรรมเทศนาบ้านหมดสดับธรรมลงโซ่ระหรธรรมเทอย่างอัตมาตันเตร เกิดมงคลสูงสุดในชีวิตขันยืนนงไงต่อตมุเตศซ้อมสุภาษิตเปียบลัยละเลือกทุกขามุอัตนามตสัพพทานังธรรมทานังชินติ การโอทรก็จะเตียนการชนะการใจเตียงปูงโยมเธอจ้องว่าแต่ชนะไหมนะเสียใส่กระไดโจเสียสกายมาเจียชนะศัตรูสเตีย อารมณ์มันสนมต้องออกพองแต่ลายเมียนเสน่ห์ชนะเลิกปันการโอทรแต่โยมสลับโลเตวันเตร ปัญญงโยเทอร์มใจโลกโยเทอร์มใจวัดโยเทอร์มใจประเทศเจียโยเทอร์มใจศาสนา อาตมาบานหมดเทศนาวันแต่ก็ปัญญาหลักธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา มาชี้แจงแสดงออกบอกซึ่ง คำสอนของพระพุทธองค์ที่ตรัสไว้ในตำราโยมก็เทศนาเพื่ออ้อยทอดใจเย็นโยมฟองทั้งหลายว่าพระเจ้าไงเนี่ยเยี่ยมบนเธอบนสดับโลโซนโหนโลเตบนแรกที่ว่าทำในสิ่งที่ ชนะสิ่งเลวร้ายชนะสิ่งที่ดีทั้งหมดที่ปรากฏขึ้นในใจทั้งหมด ในการสดับเธอในการแสดงเธอในการบูชาเธอในท่านโยท่านมาเกิดขอปฏิบัติ สัพพารติงธรรมรติชินติข้อที่ปีในตะวันบันเลือกบครบถ้วนตรงบูรตามกุมปีตำราเพราะเวลาจำกัดข้างมุกกระตุหอยดังลงโสธะเทศนาก็โสดศพโสมาติกาก็อยู่แค่ปีก็สักกระไดไตรออ ใส่สักกระได มันจอดโอยปีสักกระไดไตรออของเธอ ในเมียจัดนึกดอลปุถสักกระไดเจียทั้งที่เมียภารกิจตอนเตะเรียกว่าเนี่ยในประเทศมันคุยบอดวินสัญญงจึงหรือได้ประนมใจเท เจียมเจียมต้นมันเอาไว้ยังไงลายตับบะเมียเสด็จสรุปในการสดับเทศโยบันชบโคลนมันบะเธอการจบเปียเสน่ห์บะเยนราจบจัดเกิดมิตรบะแต่ก็เรื่องบาปอกุศลบานพรใส่กระไดเจียก็พวกยังเกิดปเนี่ยมีโอกาสมารุมทบอลบอลเตะเนี่ยมีแต่กระไดใจอ่อนน้องท่านในบานมาประรบงานศพกันเราเนี่ยเอาออกไปจดรถออกหมดเนี่ยเพียบพระเจ้าธรรมเพียบเขาจะมาคุยกาวลี่ กรูเก็บประกาศ ลูกครูวัดพองยอมแยกพอง ตามเวลาการเทศนาไงเนี่ยบอลเริ่มต้นไงไหนแค่ห้อยเวลาแค่ปนอแต่ธรรมมาปรับสัพปนอแต่ลูกทายเจ้าก็เลยมันเป็นการรบกวนให้ยืดเยื้อเสียเวลาเพราะกิจกรรมข้างหน้ายังมีการสวดมาติกาสวดอภิธรรมก็ตุกนับข้างมุกอลบานเธอหน้าที่ต่อตู้จึงเวลาข้างซอยเราก็อาตมาก็มาประรบเทศนาเราสาราเงียบบอดเตในงานศพเราจูนกันเนี่ยพเน ที่ซื้อผมพอดเดลอาตมารู้สึกนึกออกคุณ ถึงแม้แต่โลกมรณภาพในวัดจันเป็นแต่เปรียบเสมือนศพขนาดอาตมาเพราะเฮียนเมียจัตทาเจียอาตมาก็เมียใส่สนองตึกยศได้ยอมปรารถนาเจียนบนกุศลบนเตตออกเนียซ้อมตั้งใจอธิสถาน มุนหลังจบเทศนานมัสการดคุณพระศรีรัตนตรัยใบเต็มใบ มวยพระพุทธปีเป็ดทรใบเพสอง ก็เจียเรามงคลสูงสุดนำทางพระพุทธศาสนาช่วยคุ้มครองปกป้องรักษาดลบันดาล เหตุเจ้าแม่เมียนจัดจินดัดนวัดสเตือนหนังเตียนใจเพียนี้บานบรมงานศพผลเราจรูน ปะภาค ฐานะกโรบอนเตเลย สมัยจบประเทศต้องใส่ใจสจำรา